โอเค ก็กราบสวัสดีคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมเรียวมะเบสเซิร์ฟเวอร์ เติม Mark ทู ด้วยนะ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเรียวมะในทางด้านของ offlane กันนะครับ และก่อนที่จะไปดู gameplay กัน ผมขอพูดถึงบทบาทหน้าที่ในตัวของเรียวมะ offlane กับป่าก่อนนะครับ ในส่วนของเรียวมะ offlane ถ้าจะเล่นจริงๆ ต้องแน่ใจว่าตัวเองเล่นเป็นและจับจุดเด่นของเรียวมะได้เป็นอย่างดี เพราะเรียวมะเป็นตัวที่สู้ใครในเลนไม่ค่อยได้เลย ยิ่งใน rank สูงๆเรียวมะจะกลายเป็นภาระในทีมโดยปริยายครับ ผมแนะนำว่าให้รอ buff อีกสักนิดคงจะดีขึ้นนะครับ และในส่วนของตำแหน่ง jungle เรียวมะจะเก่งในด้านของต้นเกมครับ แต่จะไม่เก่งมากเหมือน patch ที่แล้ว ถ้าจะหยิบเอามาเล่นคุณต้องแน่ใจจริงๆว่าต้นเกมคุณและทีมจะพลาดให้ได้น้อยที่สุดหรือไม่พลาดเลยก็ได้ เพื่อที่จะทำให้เรียวมะในต้นเกมแสดงประสิทธิภาพสูงสุด และฮีโร่ที่เรียวมะแพ้แพ้มากๆเลยก็คือ เกือบทุกตัวเลยครับ ไปไปไปไม่ไม่พอพอพอเราไปดูในเกมกันเลย ไป โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในตัวเกมของเรียวมะ offlane กันละไปเราไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ตอนนี้ก็เป็นตำแหน่ง offlane เนาะแล้วก็ไป
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ประจำที่ของตัวเองเลย แต่ก่อนประจำที่เราต้องอะไรอะปกป้องแดงของฝั่งเราก่อนเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพื่อไม่ให้ป่ามา invade ได้ เพราะว่าเรียวมะถ้าสูญเสียต้นเกมไปเรียวมะจะทำอะไรไม่ได้เลย ตัวของมันจะกระจอกงอกง่อยปัญญาอ่อนไปเรื่อยนะครับ อันนี้ขอบอกไว้กับทุกคนเลยว่าเรียวมะต้นเกมต้องห้ามพลาด อันนี้คือเกมที่ผมคิดว่าผมเล่นดีแล้วเนาะ ก็เลยอัดมาซะเลย <laughs> อันนี้เราก็มาเช็คเนาะว่าฝั่งตรงข้ามอ่าจบอะไรอ่าคราวนี้ฝั่งตรงข้ามจบบน เราก็บอกเพื่อนละ โอเค แล้วก็อ่ะกลับมาเคลียร์เลนเหมือนเดิม แล้วก็มายืนชนเลนกับแอสทริดนะ เราขนาดแอสทริดเรายังแพ้ อ่ะทุกคนดู ดูมันเคาะเรา เอาวาร์ปวาร์ปด้วยนะ แม่งวาร์ปด้วยนะ <laughs> นั่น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  ที่จริงมันจะมาหวดเรานะ แต่แบบ creep เลือดน้อยกว่า เอ้ย นกเลือดน้อยกว่า มันก็เลยหวดนก <laughs> อันนี้เราก็ทำให้เอมิลี่ฟาร์มให้ไวขึ้นเนาะ เราช่วยเขาฟาร์มก็ไม่ได้เสียหายอะไร โอเค ไม่ต้องไปดูดเวลเขา อ่ะ เข้าเลนเราเหมือนเดิม เคลียร์ creep เรียวมา offlane จุดเด่นมีแค่เคลียร์ creep ไว ขอบคุณครับ นี่นี่แอสทริดห้าว เห็นเรียวมะแบบ โอ้โห ตัวนิ่มๆ บางๆ ชอบไง อ่า ตอนนี้ทูเลนก็ได้ first blood แล้ว แต่ก็โดนเก็บตามกันไป สามหนึ่ง เราพยายามเล่นระยะนะ เราเข้า fight ไม่ได้นะ เพราะว่าตัวเราบางมากๆ เราต้องแบบคอยเล่นระยะจากหอกของตัวเอง ห้ามเข้า fight เด็ดขาด อ่า อันนี้เอมิลี่คือแบบไปเช็คพุ่มคนเดียวเรียบร้อย สี่หนึ่ง อันนี้ อันนี้พวกเราพลาดเอง อันนี้ในโหมด ซี โอ วี นะครับทุกคน มันเป็นแบบพวกโซโล่มาเจอกันเนาะ ก็เลยแบบมีการกัน call เกมแค่ประมาณ สองถึงสาม คน นี่เราต้องมาเช็คแล้วว่า เอ้ย พวกมันมาเอามังกรกันหรือเปล่าวะ มาเช็คหน่อยเพื่อความแน่ใจ อ่า มันเอากัน เราก็หนี <laughs> ต้องหนี สู้ไม่ได้ นี่ เขาแบบ เขา เขาเรียกว่าห้าว ห้าวไม่กด ulti ด้วย ที่ผมต้อง flicker ออกคือถ้าม้ากด R skill สาม ที่แบบเป็น stun หมู่ใช่ปะ ถ้าเขาปามือโดนผมตายเลยนะ ผมก็เลยต้องใช้ flicker อันนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเรารอดถือว่าเรากำไรแล้วนะครับ ถ้าเราตายอันนี้ ยาใบสุดๆ ปะ แล้วก็มาเคลียร์เลนตามเดิม เลือดเราน้อยเราต้องรักษาระยะห่างเรื่อยๆนะ creep นี้คือเราแบบต้องให้แอสทริดเคลียร์ก่อน เพราะว่าแอสทริดมีทั้ง ulti มีทั้ง skill ที่เอาไว้หวดเราฟาดเรา เราแบบอยู่ในป้อมดีกว่า แอสทริดอย่างห้าว ตอนนี้เราต้องยอมโดนกดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวม้ามันเป็นตัวที่สู้ใครไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ตัวกระจอก เออ ว่างั้นเถอะ ไปประจำเลนตัวเอง creep อีก wave กำลังจะมา นี่ เอมิลี่เช็คพุ่มให้ละ เห็นเรียวมะมา เรียวมะสองสามแล้วก็หนีพอ นี่ครับเห็นซาต้า เอาซาต้าเอามอบเลยเรียบร้อยตาย ถือว่าดีครับ อ่า อันนี้ผมตัดสินใจที่จะไปช่วยเพื่อนนะ เพราะว่าเลนบนโดนลุมระยำ ผมก็ต้องอ่ะวัดไปช่วยละ แล้วก็น่าจะได้มาหนึ่งตัว โอเคได้ แล้วทีนี้ถ้าแอสทริดเคลียร์เลนล่าง แอสทริดสามารถตีบ้านผมแตกนะ แต่แอสทริดเลือกที่มันจะมาเคลียร์กลางเนาะ ผมก็เลยโอเค รอดได้ wave หนึ่ง เพราะอ่ามันสี่นาทีแล้ว แอสทริดมันจะซอยบ้านเราโบ๊ะบ้าแตก ป่ะ อันนี้เรามาเคลียร์เลนทัน หลักการง่ายๆของเรียวมะครับ skill สอง skill สาม skill สอง จบ อันนี้คือ combo ระยะกลางของเขาเนาะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าซาต้าอยู่ในเลนหรือเปล่า ผมก็เลยอ่ามาเช็ค อ้าวเจอซาต้าแทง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  แค่นี้พอ แล้วเราก็ตีอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ โบ๊ะเรียบร้อย อ้าว แล้วก็ตาย ทุเรน เนี่ย อันนี้คือผมเลือกที่จะมาเคลียร์กลางนะ ไม่ได้ดูเลนล่างตัวเอง แต่ไอไม่ได้ดู map ด้วย แล้วก็เลนแตกไปตูม อันนี้ผมก็แบบแอบด่าตัวเองอยู่ว่า กูทิ้งเลนทำไมวะ <laughs> นี่แต่ทีมก็เดินเกมได้ดีอยู่ โอเค ถ้าทีมเดินเกมแบบไม่ค่อยดีแล้วเลนบนโดนต้อมเลนล่างแพ้แบบนี้คือทีมมีโอกาสแพ้สูงมากๆนะครับ เรียวมะเป็นตัวที่สู้ตัวอะไรไม่ค่อยได้เลย ยิ่งเป็นโอเมนกับฟลอเรนติโน เรียวมะจะสู้ไม่ได้เอาติดคือเรียบร้อยครับ มันจะเป็นตัวที่สู้อะไรไม่ได้เลย patch นี้ เราต้องรอแบบ patch หน้าเนาะ เผื่อคุณผู้พัฒนาเกมจะใจดีเห็นเรียวมะว่า เออ ตัวมันสู้ใครไม่ได้จริงๆ อันนี้เราก็ช่วยแอสทริดตีเนาะ ในการเคลียร์ creep ของเรียวมะเราก็ต้อง อ่า ลัด creep ให้ครบทุกตัวนะ มันถึงจะได้แบบตังสูงสุด แต่อันนี้วืดไปหนึ่งที โอเค อันนี้เราเลือกที่จะตีป้อมนะ เพื่อนนัวกันอยู่เลนกลาง ไม่สน ตีบ้านก่อน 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 อันนี้ผมเห็นแอสทริดกำลังจะยาใบละ ผมต้องไปช่วย อ่า อันนี้ม้าแบบ ulti หมดก็เลยไม่กล้าเล่น ก็โชคดีไป อันนี้เขาจะพยายามเอากลางนะ ผมก็ต้องมีหน้าที่หลักเคลียร์ creep จบ <laughs> ตอนนี้เรียวมะเลือกที่จะยังไง อ่า โอเค เข้า fight เนี่ย เขาเลือกที่จะมาเวท เราก็ต้องแบบมาช่วยเนาะ โอเค เพนจะหนีไม่รอด เรียบร้อย อันนี้ผมเลือกที่จะ flicker ไปฆ่าเลยนะ เพราะว่า อ่า มั่นใจว่าเขาจะตายจริงๆ แต่เขาเสียแข็งผมก็เสียอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆ แอสทริดก็มาเป็นรางวัลให้ ขอบคุณมากครับ นี่แล้วทีนี้ซาต้าเลือดเหลือน้อยเนาะ แล้ว skill หนึ่งผมก็มีอยู่ แล้วก็แทงเรียบร้อย เรียวมะมีจุดเด่นที่มัน มันพิ้วนะ แต่ยังพิ้วไม่สุด cooldown skill หนึ่งนี่คือเยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะโชว์ list item ไว้เนาะ อ่ะ แปะไว้เลย โอเค ทีนี้ก็มาดูตามเกมเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ม้าห้าวนะ <laughs> อ้าว ม้าจับมือไม่ได้เรียบร้อยตาย ตอนนี้เรียวมะเลือกที่จะติดอยู่กับเลนกลางละ เราต้องให้เอมิลี่รวย อ่า ติดขื่อไปอีกหนึ่ง อันนี้เรียวมะเบสเซิร์ฟนะนะ เบสเซิร์ฟยังติดขื่อ เราต้องเลือกขื่อให้ดีๆนะ มันถึงจะ อ่า ใช้ skill หนึ่งซ้ำได้ อ่า ได้เรียบร้อย นี่แคป แคปแบบไม่ได้สังเกตเรียวมานะ เรียบร้อย โดนแทงสี่ฮิต อ่า skill สองก็ cooldown เสร็จพอดีเรียบร้อย อ้าว อันนี้เพนเลือกที่จะมาฆ่าผม แต่โดน stun เรียบร้อยตาย อันนี้ซูเปอร์แมนช่วยนะ ยังเอา <laughs> ซูเปอร์แมนเป็นเม็ดม่วงนะ อันนี้ผมเลือกที่จะไม่เข้า fight เนาะ พยายามแทง skill สองให้เพื่อน damage ก็มีอยู่แค่เนี้ย โอ้โห น่ารักจัดๆ น่ะ ซาตามาฆ่าโจ๊กเกอร์ แต่เรามีสองกับ passive เรียบร้อย อ้าว คราวนี้ อ้าว ตูเลนห้าวอีกแล้ว เราก็ต้องช่วยตูเลนแทง สาม อ่า เรามีแทงอีกรอบนะ เอาแทงไปโจ๊ะเรียบร้อย ตูเลนปิดเกมให้ อ้าว เรา Legendary กันตอนไหนวะ <laughs> เล่นง่ายๆครับเรียวมะ แต่ใน rank สูงๆผมแนะนำให้เล่นตัวอื่นดีกว่าเนาะ ตัวอื่นที่ดีกว่าเรียวมะมีอยู่เยอะมากๆนะครับ อ่ะยังไงตอนนี้เรามาเช็คมังกรก่อน อ๋อโอเคมีสองตัวแคปอยู่กลาง เนี่ยเนี่ยเราเราเลือกที่จะมาเอาแคปนะ แต่แคป skill สองหนีไปละ เอมิลี่อยากได้มังกรมาก เอมิลี่อยากเตะเตะเตะไม่โดน เพนหนี นี่ซูเปอร์แมนก็ไปป่วนป่าให้เนาะ ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ดีเสียเลือดน้อยด้วย ในการเข้า fight คือแบบชัดเจน ulti ไปทลายวงไฟปะ อันนี้เราก็น่าจะมาถึง fight อีกรอบเนาะ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า นี่ม้า ม้าที่ผมเท่าที่ผมเข้าใจนะ ที่ม้าเข้าก็คือม้าน่าจะเห็นผมคนเดียวนะ เพราะว่าผมออกไปเคลียร์ creep ให้ม้าเห็นคนเดียว ส่วนซูเปอร์แมนกับโจ๊กเกอร์ เอ้ย หรือทูเลน นั่นแหละเขาอยู่ในพุ่ม เขาก็ไม่ได้เห็นเนาะ เขาก็แบบม้าเลือกที่จะมาฆ่าผม แต่ก็มีคนรอเซอร์ไพรส์ มาอันนี้เราก็พยายามสนับสนุนเพื่อนเนาะ เอาให้ได้มากที่สุด อันนี้เราก็ flicker หนี ถ้าแอสทริดตีเราโดน เขาก็จะได้ไหลต่อนะ มันดูดเลือด อ่า อันนี้ก็เราแลกๆกันไป ถือว่าคุ้มทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เลนกลางแตก ผมไม่ได้ดูจริงๆ <laughs> นี่ไงสอง สาม แล้วก็สอง วืดไปหนึ่งทีอ้าว เอมิลี่โดนปิด เอมิลี่ยังไง ตานี้เอมิลี่น่าจะพลาดนะ น่าจะตาย ผมเลือกที่จะตีมังกรเลยเนาะ เพราะว่าเขาลงล่างห้าหมดเลย ผมเห็นห้าตัวเนาะ ผมก็เลย อ่ะ โอเค ตี dark ดีกว่า เพื่อไม่ให้เอมิลี่ตายฟรีเนาะ อันนี้ผมก็คิดในใจว่า เออ เอมิลี่อาจจะล่อให้แหละ ล่อให้เราตี ปะโท <laughs> คิดไปเรื่อย ไป ตอนนี้เรียวมากก็ห้าวนะ อยากเอาโจ๊กเกอร์ใจจะขาด แล้วก็นี่ ตูเลนก็หลบได้เรียบร้อย โจ๊กเกอร์แปะสติกเกอร์แตก อันนี้เราก็มีหน้าที่แค่นี้เนาะ เคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วก็เอา creep ข้างเลน แค่นั้นแหละ เรียวมา offlane อ่า มัน damage ไม่ค่อยจะแรงนะ จะปิดใครไม่ค่อยได้ อันนี้คือแบบทีมดีเนาะ ผมก็เลยอ่ะโชว์แสดงประสิทธิภาพได้ดี อ่ะตอนนี้เพน skill หนึ่งออกมา อ้าว มาในแทงทางสามแยก อ่ะเรียบร้อย แทงแทงแทง แล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยร่วง โอเค อ่ะ ตอนนี้ป่าตายละ เราเลือกที่จะเล่นกลางกัน อ่า แทงวืดไปหนึ่งที อันนี้ผมพลาด เห็นไหม ถ้าแอสทริดฟาดผมโดน ผมก็จะแบบ stun แล้วซาต้าก็มาซ้ำผมเนาะ เรียบร้อยตาย อันนี้คือแบบเป็น replay ที่ผมอัดไว้ในแกลเลอรี่เนาะ อันนี้เดี๋ยวจะตัดไว้เลยละกัน เอ้ย ยังยังตัดอะไร ตัดอะไรก่อน เอมิลี่ เอมิลี่ ผู้กอบกู้สถานการณ์เรียบร้อย โอเค งั้นเดี๋ยวตัดมาตอนผมเกิดเลยละกัน โอเค ตอนนี้เราก็เกิดมาละ ไป ตะกี้เราพลาดเอง เราพลาดเอง โดนแอสทริดโบ๊ะหน้าไปหนึ่งที แล้วก็ซาต้าแจกขนนก เราไม่มีอะไรทำ เราก็ตี creep เลนข้างเรื่อยๆ สนุกสนุก นี่อันนี้ผมดูเชิงสองตัวนะ ถ้าสองคนนี้มาเคลียร์ creep เราถังเมื่อไหร่เราก็แทงสวนได้เลย ตอนนี้เรียวมะอยู่ในช่วงที่เกมนำนะ เรียวมะก็เลยแสดงประสิทธิภาพได้ตาม replay นี้เลย แต่ถ้าเป็นเกมตามเมื่อไหร่ ได้แต่เคลียร์ creep นะครับ <laughs> ไปลุย ไม่ ไม่มีอะไรทำก็เคลียร์ creep เลนข้าง ปั๊มตังไปเรื่อยๆ นี่เขาเลือกที่จะมาบนกัน นี่ถ้าเรา skill หนึ่งไปแล้วมั่นใจว่าระยะไม่ได้เราต้องถอยเลยนะครับ เพราะว่าเรียวมะเป็นตัวที่แบบปิด damage ใครไม่ได้ตัวเองก็จะตายในหน้าที่เลยเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งความรู้จากเรียวมะเบสเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ทุกๆการเข้า fight ของเรียวมะต้องมั่นใจจริงๆ อ้าว เอมิลี่โยน นี่กลางเราเคลียร์ได้ กลางเราเคลียร์ได้ เอาเลือกที่จะยังไงเลือกยังไง เอาดูทรง เรียวมะยังเคลียร์ creep อยู่เลย อ้าว อันนี้คราวนี้เรียบร้อยโดนเพน ผมช่วยทูเลนไม่ได้จริงๆนะ เพนมันเป็นตัวที่ไวมาก แล้วถ้า skill สองเรา stun ไม่โดนเพนเนาะ อันนี้เรียวมะคือเตรียมตอกฝาโลงได้เลย สู้ไม่ได้ นี่ซูเปอร์แมนก็กวนให้ นี่แอสทริดเสีย ulti แล้ว เขาก็เลยแบบไม่กล้าเล่น retreat กันละ เราจะมาสู่ช่วง fight สุดท้าย เขาก็น่าจะ call เกมกันนะว่าอะไรอะให้มาโซน L L ซ้ายอ่ะอันนี้ในมุมมองผมนะ L ซ้ายของผมแล้วก็เป็น L ขวาของเขาเนาะเขามาโซน L L ซ้ายกันอ่าแล้วแอสทริดก็แบบเคลียร์เคลียร์เลนแป๊บนึงเดี๋ยวเขาตีบ้านแตกเพราะว่าบาแลกเลนขวาก็แตกแล้วเนาะโอเค อืมม้ากับเพนเลือกที่จะทำอะไรม้ากับเพนเลือกที่จะทำอะไรเอาเคลียร์ creep เรียวมาสวยเลยเพนไม่มี skill เรียบร้อยตายเอาม้าเลือกที่จะทำยังไงครับม้าเลือกที่จะทำไงเอาเรียวม้าติดคือเรียบร้อยแทงก็ไม่โดน นี่เรียบร้อยสวยครับ เซต item ที่ผมออกนี่คือ cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าเรียวมะ cooldown สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ การที่จะแทง skill สองโดนปุ๊บ แล้วก็ skill สามเนาะ ถ้า skill สามแทงโดนสี่ฮิตเมื่อไหร่ skill สองจะรี cooldown ทันทีนะครับ มันก็จะแบบ burst damage ได้แรงขึ้น โอเค ข้างล่างเรียบร้อยได้ซาต้า โอเค เราได้ไปสามตัวแล้วเนาะ ถือว่าดี แล้วแคฟเฟนี่ก็โดนโจ๊กเกอร์ปาระเบิด low มากๆ อ่า แคฟเฟ นี่กลับ
What the dog doing?
กลับอยู่รีเลือด เอาแอสตริดพยายามจะเสียบ้าน เราจะไม่ให้เขาตี เราจะพยายามเล่นเล่นระยะนะ แต่นี่เพนเข้ามาแล้วก็สวนได้เรียบร้อย ไปตีบ้าน จะจบหรือเปล่า เอาตูเลน Thunderburst อะไรเพื่อน อ่า โจ๊กเกอร์แปะระเบิด เอาเรียบร้อย เอาปามือไปโดน creep อีกตายเรียบร้อย แล้วก็ จี จี ครับผมบ้านแตก ด้วยสกอร์ สามสิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอา ace ด้วย โอเค อันนี้ก็เป็น replay ของผมเนาะ ถ่ายไว้เมื่อวันที่จำไม่ได้ แต่ตอนนี้ผมอัดเทปไว้วันที่ สามสิบ มีนาเนาะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่ เดี๋ยวก็ได้เห็นกัน ผมจะพยายามรีบตัดต่อให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ก็ผลสกอร์ สามสิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด มี อ่า เม็ดม่วงอยู่ ห้า คนเนาะ เม็ดม่วงฝั่งผมคือซูเปอร์แมนอันดับแปด อ่า เรียวมะอันดับที่สี่ แล้วก็ โอ้โห เอมิลี่อันดับหนึ่ง แต่เขาไม่ได้ขึ้น best serv นะ แต่อันนี้คือแบบอันดับหนึ่งแบบอันดับหนึ่งเพียวๆเลย อย่างเอา ผมเพิ่งเคยเห็น แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือมีซาต้าเม็ดม่วง ซาต้าก็เล่นดีนะ แต่ไปพลาดตรงผม skill สองโดนเขานอกเขาก็เลยเครื่องตก โอเค แล้วก็แอสทริดอันดับเจ็ด โอเค อ่า ถ้าเดือนเมษาผมหวังว่าผมแล้วก็เม็ดม่วงที่เล่นกับผมอีกทั้งสี่คนก็คงจะ best serv ตามกันไปนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละ ฝากไว้ให้คิดว่าเรียวมะ patch นี้มันกระจอกสู้อะไรไม่ได้ อย่าเล่นเลย ขอบคุณครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ เรียวมะก็มีทั้งข้อดีข้อเสียของตัวตัวเองเนาะ ถ้าทุกคนอยากเล่นก็ อ่า ฝากดู ฝากดูรูปทีมของตัวเองด้วยเนาะ ว่ารูปทีมของตัวเองไหวไหม เพราะว่าเรียวมะเก่งมากในการรังแก creep แต่ไม่ค่อยเก่งในการเข้า fight ใช้ skill ใส่คน ในการเล่นป่าจะแสดงประสิทธิภาพได้มากกว่า offlane นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณทุกคนที่มาดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ